การประเมินกศน.ตำบล ห้า ดี พรีเมียม กศน.ตำบลแก่งโดม ด้านที่ หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher กศน.ตำบลแก่งโดม ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง บ้านโคกสมบูรณ์นอก ถนนสนิทนิมานการ ตำบลแก่งโดม อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี มีครูปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่กศน.ตำบลแก่งโดม สามคนประกอบด้วย นายยานพลพันคำ ครูอาสาสมัคร นางเติมวิไลพรหมรัตน์ ครูกศน.ตำบล นางสาวสริญญาแสนเสา ครูศูนย์การเรียนชุมชน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส กศน.ตำบลแก่งโดม ได้จัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการหรือ ดี เอ็ม เอส อย่างครบถ้วน นอกจากนั้นยังได้ดำเนินการมีแฟนเพจ และก็มีไลน์ของกศน.ตำบล เป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารกับผู้เรียน ข้อมูลสาธารณูปโภค ไฟฟ้าน้ำประปา จำนวนคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยต่อวัน มีผู้มาใช้บริการเฉลี่ยแล้ว สิบสาม คนต่อวัน จำนวนผู้เข้ารับบริการกศน.ตำบลเฉลี่ยต่อเดือน มีจำนวนผู้มาใช้บริการต่อเดือนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน มีคณะกรรมการดำเนินงานกศน.ตำบลประกอบด้วย ประธานคณะกรรมการกศน.ตำบลคือนายวิรศักดิ์ปทุมพิมพ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งโดม และนอกจากนั้นยังมีคณะกรรมการกศน.ตำบลเช่น นายสายชนผาจ้ำ กำนันตำบลแก่งโดม เป็นกรรมการ นอกจากนั้นยังมีผู้นำชุมชน อสมหมู่บ้าน ประธานอสม ผู้แทนหมู่บ้าน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน รวมทั้งอาสาสมัครกศน.เป็นคณะกรรมการกศน.ตำบล ข้อมูลเขตพื้นที่ กศน.ตำบลแก่งโดม ทิศเหนือ ติดต่อกับตำบลสว่าง ทิศใต้ ติดต่อกับตำบลไร่ใต้ ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลโพไซ ทิศตะวันตก ติดต่อกับตำบลบุ่งแมลง อาชีพในเขตพื้นที่ตำบลแก่งโดม อาชีพหลักมีอาชีพทำนา ปลูกมันสำปะหลัง และก็ทำสวนยางพารา อาชีพเสริม รับจ้าง เลี้ยงไก่พันไข่ ไก่พันเนื้อ เลี้ยงสุกร ประชากรในตำบลแก่งโดมมีรวมทั้งสิ้น สิบสาม หมู่บ้าน ด้านที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ระดับความสำเร็จในการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานพื้นที่ พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหาและความต้องการที่จำเป็นที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการให้เป็นปัจจุบัน มีโครงการที่สามารถแก้ปัญหาตามบริบทและความจำเป็นของพื้นที่ จัดทำแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นตามกำหนดเวลา มีการนำแผนสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามนโยบาย โดยใช้กระบวนการการมีส่วนร่วม รายงานผลดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ และจัดทำแผนในระบบ บี เอ็ม ไอ เอส ด้านที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม จำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายรวมทั้งสิ้น หกสิบสอง คน ด้านที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดการเรียนให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์บันทึกการเรียนรู้ และการจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนเรียนของนักศึกษาและแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งรายภาครายสัปดาห์ และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป รวมทั้งสิ้น สิบ โครงการ นักศึกษาร้อยละเจ็ดสิบห้าของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบ ที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นเข้าทดสอบทางการศึกษาในระดับชาติหรือ เอ็น เน็ต และ อี เอ็กแซม มีนักศึกษาที่รับผิดชอบในระดับม.ต้น เจ็ด คนเข้าสอบทั้งสิ้น เจ็ด คนคิดเป็นร้อยละร้อย นักศึกษาระดับม.ปลายมี หก คน จำนวนที่เข้าสอบทั้งสิ้น หก คนคิดเป็นร้อยละร้อย มีผู้เข้าสอบ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ เจ็ด มีการช่วยเหลือผู้เรียนเช่น บันทึกการติดตามการขาดเรียนของผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม โดยวิธีการเยี่ยมบ้านนักศึกษาเป็นรายบุคคล มีบัญชีลงเวลาเรียนของนักศึกษา และบัญชีลงเวลาเรียนของครูผู้สอน ได้มีการจัดทำการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหก หกสิบสาม และได้มีการลงชื่อในการพบกลุ่มในทุกสัปดาห์ มีการรายงานประเมิน การประเมินคุณธรรมและจริยธรรมของผู้เรียน มีการประเมินคุณธรรมจริยธรรมตามที่ระบุไว้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในแต่ละภาคเรียน มีการบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพชหรือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดผู้เรียนให้เข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมืออย่างน้อย สอง กิจกรรมต่อภาคเรียน เช่น นำนักศึกษากศนจิตอาสาพัฒนาเข้าทำความดีด้วยหัวใจ และบริจาคโลหิตร่วมกับอำเภอสว่างวีระวงศ์ ณ หอประชุมอำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมที่สอง นำนักศึกษาเข้ากิจกรรมปลูกต้นกล้าแห่งความดี กศนจิตอาสาพัฒนาความเราทำความดีด้วยหัวใจ ณ หอประชุมอำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการวิจัยชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างน้อย หนึ่งเรื่องต่อภาคเรียน ผู้เรียนร้อยละแปดสิบ ของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบ มีสุขภาวะทางกายและมีสุนทรียภาพ ผู้เรียนร้อยละแปดสิบของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนมีสุขภาวะทางกายและมีสุนทรียภาพ โดยได้นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมที่กศน.อำเภอจัด ได้แก่โครงการส่งเสริมการดูแลสุขภาวะทางกายทางจิตอารมณ์ และสังคมที่ดีของนักศึกษา โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านสุนทรียภาพ และด้านความคิดสร้างสรรค์ด้วยศิลปะและดนตรี นำลูกเสือและอาสายุวกาชาดร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิต โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เป็นต้น ผู้เรียนร้อยละเก้าสิบของผู้เรียนทั้งหมดมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนร้อยละแปดสิบของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นมีความสามารถในการคิด วิเคราะห์คิดอย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดร่วมกับผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง โดยในภาคเรียนนี้ กศน.ตำบลแก่งโดมได้นำนักศึกษาเข้าประกวดโครงงานในการแข่งขันการประกวดโครงงานของกศน.อำเภอสว่างวีระวงศ์ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักเรียนจำนวนผู้เรียนที่คาดว่าจะจบที่ลงทะเบียนเรียนต่อเนื่องสี่ภาคเรียน มีผู้ที่คาดว่าจะจบทั้งหมด ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคทุกระดับ มีผู้เข้าสอบปลายภาคทั้งระดับม.ต้นและม.ปลายคิดเป็นร้อยละ หกสิบเก้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ ในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รายวิชาบังคับ สาม วิชาคิดเป็นร้อยละ สี่สิบ จุดห้าเจ็ด ส่วนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวนผู้เรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ คน มีจำนวนผู้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ห้าสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปดจุดสี่สอง ด้านที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย หลักสูตรช่างเชื่อม สามารถจัดได้เกินเป้าหมาย หลักสูตรการทำเหรียญโปรยทาน หลักสูตรการทำขนมถ้วย สามารถจัดได้ตามเป้าหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลักสูตรการทำแหนมสมุนไพร ณ ศาลากลางบ้านคำกลาง เป้าหมาย เจ็ด คน สามารถดำเนินการได้ สิบ คน จัดได้เกินเป้าหมาย กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กศน.ตำบลแก่งโดมได้ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาทักษะชีวิต อบรมให้ความรู้โครงการเตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพ Smart Aging Society มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คนจากเป้าหมายที่กำหนดไว้ ยี่สิบ คน จัดได้เกินเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน กศน.ตำบลแก่งโดมได้จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาสังคมชุมชน ผ่านโครงการส่งเสริมการเรียนรู้การจัดการสร้างมูลค่าเพิ่มจากขยะ และจัดตั้งธนาคารขยะต้นแบบหมู่บ้าน สามารถจัดได้เกินเป้าหมายจากเป้าหมายที่กำหนดไว้ ยี่สิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงานดำเนินงานได้ ยี่สิบสอง คน จัดได้เกินเป้าหมาย การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ เป้าหมาย แปด คน จัดได้ สิบ คน จัดได้เกินเป้าหมาย ด้านที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเก้า ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมพัฒนาอาชีพ หลักสูตรเหรียญโปรยทาน หลักสูตรการทำขนมถ้วย หลักสูตรแหนมสมุนไพร ผู้เรียนสามารถนำไปความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ คิดเป็นร้อยละร้อย ด้านที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสิบ จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบล บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรม กศน.ตำบลส่งเสริมการอ่านอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ กิจกรรม กศน.ตำบลส่งเสริมการอ่าน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีเป้าหมายทั้งสิ้น สี่ร้อยหกสิบ คน ผลการดำเนินงานดำเนินการได้ ห้าร้อยแปดสิบห้า คน จัดได้เกินเป้าหมาย ด้านที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งสอง ระดับความสำเร็จของครู ในการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ด้านที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งสาม จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ผลการดำเนินงานสามารถจัดกิจกรรมได้รวมทั้งสิ้น สิบสาม โครงการ ด้านที่ หนึ่งจุดสอง ด้านคุณธรรมจริยธรรม การมีวินัยการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ด้านที่ หนึ่งจุดสาม ความคิดสร้างสรรค์และความรู้ความสามารถ มีเทคนิคในการจัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุมรวมทั้งเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างมีระบบและชัดเจน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้สื่อการสอน ให้มีความหลากหลายทันสมัยและน่าสนใจ มีทักษะในการกระตุ้นการเรียนรู้พัฒนาตนเองและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีเทคนิคในการประชาสัมพันธ์ ด้านที่สอง ด้านสภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สภาพอาคารอยู่ในสภาพที่มีความมั่นคงปลอดภัยเป็นสัดส่วน มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลักห้าสอ ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร สะอาดตาปลอดภัย มีชีวิตชีวา และมีความสุข ในการเข้าใช้บริการ มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของพื้นที่เป็นปัจจุบัน มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตำบลที่เป็นปัจจุบัน มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้เช่นโต๊ะเก้าอี้คอมพิวเตอร์ เป็นสถานที่ที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการเช่นอินเทอร์เน็ต ไวไฟ สื่อการเรียนรู้ออนไลน์เป็นต้น มีจุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เข้ารับบริการ มีการจัดทำหนังสือรหัส คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีผลเชิงประจักษ์โดดเด่น และมีการปฏิบัติที่ดีรวมทั้งการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงประจักษ์โดดเด่น มีการปฏิบัติที่ดี หรือ Best Practice มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชนและความต้องการของกลุ่มเป้าหมายอย่างครอบคลุม และเป็นระบบ โดยคำนึงถึงต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทผู้เรียนผู้รับบริการ ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่นแหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่เป็นปัจจุบัน มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมวางแผน และจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมนิเทศประเมินผลการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมรับประโยชน์ การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน หรืออาสาสมัครรูปแบบอื่น ที่ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ หรือเอกชนในการจัดการกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการดำเนินงานจัดกิจกรรมบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับหน่วยงานราชการภาครัฐ หรือเอกชนในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีภาคีเครือข่ายรับรางวัลโล่กิตติบัตรจากการจัดหรือส่งเสริมสนับสนุนด้านการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของกศน.ตำบล ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่ใช้และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation มีการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้ชุมชนเกิดการรู้ตลอดชีวิต กศน.ตำบลแก่งโดมนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ใช้ใช้กับผู้เรียนที่ไม่สามารถเดินทางมาพบกลุ่ม หรือติดงานประจำครูกศน.ตำบลแก่งโดมได้ใช้เทคโนโลยีในการติดต่อสื่อสารทางออนไลน์เช่นการส่งงานผ่านระบบจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ อีเมล ผ่านกลุ่มไลน์ผ่าน เฟซบุ๊ก กศน.ตำบล โดยครูผู้สอนจะต้องคอยดูแลและตอบคำถามให้กับผู้เรียน อำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียน ครูและผู้เรียนมีอุปกรณ์สื่อสารติดต่อกันได้ตลอดเวลา ครูทำแบบฝึกหัดแปลความรู้ให้นักศึกษาเข้ามาดาวน์โหลดได้จากกลุ่ม ไลน์ เฟซบุ๊ก หรือเพจกศน.ตำบล จากการสังเกตทำให้ครูและผู้เรียนได้เข้าถึงข้อมูลรวดเร็วสะดวก และสามารถสืบค้นข้อมูลย้อนหลังได้ ผลที่ได้นักศึกษามีความสะดวกในการเรียนรู้ และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และได้ติดตามข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์ของกศน.ตำบลแก่งโดมได้เป็นอย่างดี ครับและนี่ก็คือ การรายงาน กิจกรรมกศน ห้า ดี พรีเมียม ทั้ง ห้า ด้านของกศน.ตำบลแก่งโดม ขอจบรายการรายงานไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ